สวัสดีครับ สวัสดี วันนี้วันพฤหัสบดี 2 พฤศจิกายนนะครับ วันนี้ผมบอยเศรษฐีนาคราชไม่ได้ออกรีวิว 1 วันนะครับ วันนี้นัดผู้ที่จะให้ผมเนี่ยขายบ้านและที่ดินให้นัดไว้เกือบ 20 รายนะครับที่จะมาทำสัญญาที่เรือนเศรษฐีนาคราชลพบุรีนะครับ ส่วนใหญ่นะใครจะให้ผมขายที่ให้นะครับ ช่วงนี้ขายบ้านขายที่ดินให้ผมนัดทำสัญญา ต้องมีการทำสัญญาครับไม่งั้น ผู้ซื้ออ่ะจะได้ที่ที่ไม่ค่อยมีคุณภาพ เหตุผลคือมันต้องคัดกรองหนัก ผู้ขายเดี๋ยวนี้ก็พูดตรงๆก็ไม่ค่อยได้ธรรมดาเหมือนกันนะครับ บางท่านก็ดีนะ ดีเยอะ แต่บางท่านก็เล่ห์เหลี่ยมเต็มไปหมด เอาที่ที่ไม่ดี เอาที่ที่ไม่จริง เอาที่ที่ ไม่ครบมาขายเต็มไปหมด เพราะฉะนั้นผมต้องตรวจสอบนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะเน้นความชัดเจนที่สุด โปร่งใสที่สุด ไม่มีบวกราคาแม้แต่ 1 บาทนะครับไม่มั่วเอาพูดง่ายๆ นั้นผู้ซื้อจะได้สบายใจนะครับ วันนี้ก็นัดเกือบ 20 รายนะครับที่จะมาคุยกันที่นี่นะก็เลยไม่ได้ออกรีวิว 1 วัน ก็เดี๋ยวเสร็จแล้ว ทั้งเดือนพฤศจิกายนนะครับก็คิวเกือบเต็มหมดแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะทำคลิปสวยๆ ให้กับท่านผู้ชมได้ชมกันนะก็ขอให้ทุกคนทุกคนเลยที่เป็น FC ผมติดตามช่องบอยเศรษฐีนาคราชขอให้มีแต่ความร่มเย็นเป็นสุข โชคดีตลอดเดือนพฤศจิกายนธันวาคม ตลอดปีนี้ ตลอดปีหน้าแล้วก็ตลอดไปแล้วกันเนาะคิดหวังสิ่งใดก็สมปรารถนาทุกประการนะครับมีโชคมีลาภมีเงินมีทอง สุขภาพร่างกายแข็งแรงเดินทางไปไหนก็ปลอดภัยนะครับ ก็ อย่าลืมฝากชมช่องบอยเศรษฐีนาคราชทั้งเพจทั้ง YouTube ทั้ง TikTok <laughs> ชมกันเพลินกันด้วยแล้วกันโชคดีมีความสุขนะครับ จากผมบอยเศรษฐีนาคราช สวัสดีครับ